ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยมาทำตัวเพสโต้โหระพาให้มัน 5 ดาวกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเริ่มที่ตัวเพสโต้เนี่ยนะครับที่ 3 ดาว เพราะว่าในคลิปแรกเนี่ยเราดวงค่อนข้าง อยู่ในเกณฑ์ที่ happy โอเค ก็เลยดาวค่อนข้างไกลนะครับผม ตอนนี้เนี่ยเราขาดอีกโอ้โหแบบเข้มๆเลย คือหลังจากนี้มันจะเป็นจุดที่ยากอย่างเดียวแล้ว เพราะว่าตัวโบนัสเนี่ยมันจะมีถึงตอน 3 ดาว ซึ่งผมรับรางวัลมาแล้ว หลังจากนี้เวลาสุ่มอะไรอ่ะมันคือเพียวๆแล้ว ไม่รวมโบนัส โบนัสไม่เกี่ยวนะครับ ไม่รู้จะไหวไหมนะ เริ่มกันเลยดีกว่า let's go โอ้แต่ตู้นี้ผมเพิ่งมาเห็นนะ อยู่นานนะเนี่ย 33 วันนะครับ let's go ตอนนี้เริ่มที่ 90 ใช่ไหมครับ อันนี้คือผมกดเพชรสุดสดเลยเพราะว่า ตัวแพ็คตั๋วเนี่ย ตอนนี้ผมกำลังพิจารณาเรื่องการเติมอยู่ เพราะว่ามีเพชรเยอะมาก ตอนนี้มี 200,000 ใช้เพชรก่อน ไว้เพชรมันเหลือน้อยๆอะไรเงี้ย เราก็ไปเติมตั๋วสลับกันได้นะครับผม ต่อ มาไหมลูกพี่ อุ้ย เอาว่ะ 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 แล้วบางสงสัย เอ้ยแล้วพี่เอาเพชรมาจากไหนเยอะแยะ คือแพ็คอ่ะ มันจะมีแพ็คที่เติมแล้วเพชรรวมแล้วได้ mileage อ่ะ ผมกดอันนั้นอ่ะ เพราะว่าจะเอา mileage นะครับผม กดส่วนหนึ่ง แล้วกดข้างนอกส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยหมายถึงว่าแพ็คทั่วๆไป ปั๊บปั๊บ อุ้ย เป็นอะไรวะ ซอสพริก เดี๋ยวได้เจอรสเผ็ดสุดแซ่บแน่ จ้ารู้แล้วนะครับผม เผ็ดจี๊ดเลย เผ็ดจี๊ดเลย และตอนที่ผมอัดคลิปนี้นะ เกมเขาเพิ่งปรับตัวร้านค้า mileage นะ ให้ใช้ได้น้อยลง แล้วก็มีสินค้าอื่นๆให้เลือกนะครับผม ผมต้อง ถ้าได้ mileage เยอะๆก็ดีนะ เราจะได้มาช็อปกันนะครับ <laughs> ต่อครับ let's go แช่งแช่ง โอ้โห เป็นอะไรวะเนี่ย โอ้ยยังไม่มาเลย ต้องการ1ตัวกับอีก6เศษเพื่อขึ้น2ดาวไป4ดาว มันจี๊ดว่ะ มันจี๊ด มันจะไม่มี cutscene อะไรหน่อยเหรอ เอ้ย มาว่ะ เอ้ย รอบนี้รอบการันตีว่าผมจำไม่ได้ว่ะ ว่ะ มันคือรอบการันตีเฉยๆหรือเปล่าวะ ถ้ามันรอบการันตีเฉยๆนะก็ไม่ได้ happy อะไรกันขนาดนั้นอ่ะ 2ตัวก็ได้อะ ถ้ารอบการันตีขอ2ตัว ว่ะ ลืมดูเลขเลยว่ะ มันคือรอบการันตีว่ะ เพราะว่าผมกด เอ้า ผมกดแบบไม่ดูเลยว่ากี่รอบอะ ก็คือเรากดจน5ดาวอยู่แล้วนะครับ โอ้ย กี่ตัวเนี่ย ถ้าหาก เฮ้ย แล้วแบบนี้มันจะออกไหมเนี่ย เพสโต้อะผมอะ เพสโต้ไหม ไม่มีเพสโต้ว่ะ โอ้ยังไม่ถึง โอ้เพิ่งผ่านไป50เองอะ นี่กินถ้ามันออกนี่คือโอเคนะ เพราะมันครึ่งทางไง แต่ตอนนี้ เอ้ย อาจจะออกรอบนี้2ตัว ถ้าออก2ตัวนี้โคตรโอเค ผมเป็นคนที่รู้สึกว่าสำหรับไอดีผมมาดวงสุ่มคุกกี้มันไม่ได้ ยังไม่เจอคนอื่นอาจจะว่าดวงดี แต่ผมคิดว่าผมยังไม่เจอคลิปที่มันตึงๆเลยนะ แบบง่ายๆหน่อย โอ้มัน ออกพัดถังลูกเม็ด สิ่งนั้นก็คือความจริงแท้ยังไงจ้า ความจริงแท้ว่าคุณดุดเล่ โอ้ยลูกพี่ ลูกพี่ รุดเลดอ่ะ โอ้ยมันเจ็บปวดรวดร้าวจะการันตีแล้วเนี่ยเปิดมาก็การันตีเลยเหรอมันจะตึงเกินไปเอ้ย โอ้ยกวยกายคาโมไมมาก็ได้โอ้โห แต่ epic ออกเยอะๆอ่ะมันก็ได้ mileage นะแต่ผมไม่รู้ว่าคุ้มไหมว่ะ3,000เพชรกับ100 mileage เหรอแต่มันก็ไม่ได้ออกสามมันก็ไม่ได้รอบเดียวออกทุกรอบไง จริงๆโอ้ยการันตีเลยเหรอเนี่ย แม่งเอ้ยการันตี รู้แล้วว่าการันตีจะทำสุดยอดอาหารได้กินเอามาเลยจ้าแต่อาหารปู่อ่ะลุงอ่ะอาหารปู่รสเค็มๆนะอาหารลุงรสเค็มๆอ่ะรู้ตัวเปล่า ตัวนี้มันมีความ feel เหมือนอัศวินซีรอนในไอ้คุกกี้รันคิงดอมเลยเนาะ ลุงมากี่ตัวโอ้โหลุงแม่งเป๊ะเลยว่ะโอ้ยังไม่ขึ้น4 ดาวเลยว่ะ ลุงแม่งเอาผมหนักเลยว่ะเปลี่ยนเป็นเพสโต้เกลือได้ไหมเนี่ย มันเริ่มจีดแล้วนะออกหินรัวๆก็ได้ขอขึ้น4 ดาวเอ้ย มาง่ายหน่อยอันนี้คือมา รอบที่2หลังจากที่รีการันตีมาคือ20 โล20 รอบเรียกว่ายังไงไม่รู้อ่ะ20ตัวสุ่ม มาครับเฮ้ย คลิปนี้แหละดวงก๊อตของจริงเนี่ยแหละถึงเวลา3ตัวไหมอ๋อนึกว่าจะ3เฮ้ย เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะมันตึงอยู่นะเนี่ยอัพก่อนอัพก่อนอัพก่อน อัพก่อนอัพก่อนนะครับเอ้ยสบายชิวๆแล้วครับ ตอนนี้คืออีก1ตัวเพื่อจะขึ้น5ดาวเอ้ย6 5ดาวอ่ะ โอ้ยมันมาจัดเลยว่ะ มันมาเรื่องมันเอาเรื่องมันเอาเรื่อง โอ้ยขาดอีก1ตัวนิดนิด1ตัว3เศษน่าจะไหวอยู่อย่าการันตีเลยอย่าเต็มการันตีเลยรอบนี้ มันนี่ไงโอ้ยขาดอีก1ก้อนกับ1ตัว21เศษเท่านั้นเอาเว้ยขอตึงๆหน่อยมาไหมเอ้ยไม่มี cutscene ได้หินไปละก้อนหนึ่งตอนนี้ขาดแค่1ตัวเป๊ะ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 เลย1ตัวเรื่องจบเรื่องเงียบเคลียร์ มาครับ1ตัวตอนนี้74เมื่อกี้70โอ้โห64แล้วครึ่งทางครึ่งทาง54ครับมาไหมโอ้ยจะทำอาหารอยากกินอาหารลุงแล้วว่ะลุงมาหน่อยลุง cooking cooking go go ลุง cooking มาลุงผมอยากกินอาหารลุงแล้วไม่อยากกินเกลืออยากกินอาหารลุงมา โอ้ยลุ้นจังอ่ะลุ้นจังอ่ะขอดูเงาไอ้ข้างหน้าหน่อย เอานี่ขอดูเงาเป็นผมว่าลุงมานะ จบเลยนะมาแล้วคือจบเลยนะ จบโอ้ยแม่งเอ้ยเป็นมวยเอ้ย เผ็ดร้อนไปทุกวันจ้า จ้า รู้แล้วว่าเผ็ดร้อนแต่ผมไม่ชอบกินของเผ็ดไงโอ้ยลุงผมอยากกินอาหารลุงอ่ะลุงจะซัดผมการันตีเลยเหรอพอขาดตัวเดียวอ่ะ โอ้โหลุงแม่งเอาผมการันตีแน่เลยว่ะรอบนี้ ดูทรงแล้ว นั่นไง โอ้โหลุงซัดการันตีเลยว่ะลุงแม่ผมจะเหลือน้อยแล้วลุง กดกดจิบทีไปเลยโอ้ย การันตีเต็มข้อเลยครับรอบดูโหนึกว่าจะได้โชว์คลิปแบบดวง super god ซะหน่อยวะเอ๊ะลุงเกือบแล้วนะลุง กลายเป็นตอนนี้ผมก็รู้สึกตัวนี้เหมือนตัวอื่นทั่วไปที่ผมสุ่มแหละในเรื่องของดวงอ่ะ หาตันมานะครับผม นะ มาลุงตอนนี้ผม5ดาวมี3,000 mileage นะ ไมเลทผมขอไปดูก่อนว่าจะผลิตอะไรยังไงนะครับแลกอะไรยังไง ลุง5ดาวก่อนลุง จัดไปเฮ้ยแต่ลุงเขามีตู้สุ่ม skin ด้วยนี่ โอ้แต่ตู้สุ่ม skin ลุงไม่ค่อยน่าสุ่มอ่ะมันผมติดอยู่อย่างเดียวเลยคือตู้ลุงอ่ะมันมีโอกาสเจอ skin อื่นไง มันไม่เหมือน2ตู้ที่มันเจอแต่ skin หน้าตู้แต่เข้าใจได้นะเพราะว่าตู้นี้มันมีหน้าตู้ตัวเดียวโอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยอันนี้คืออะไร <laughs> แพ็คอัปเกรดคุกกี้5ดาว ได้คัมภีร์ศักยภาพธาตุลมโอ้ผมมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวขอไปดูก่อนจริงๆมันก็น่าสนใจอ่ะอันนี้เรื่องสุ่มหมดแล้วผมจะลองวิเคราะห์ความคุ้มค่าแพ็คนี้นะ แพ็คนี้ได้คัมภีร์ธาตุลม200นะครับ200เนี่ยถ้าเราเทียบกับตัวนี้อันนี้กล่องหนึ่ง30เท่ากับเทียบกับประมาณเกือบ7กล่องผมตีว่า7กล่องแล้วกัน7กล่อง150เป็น 1,050 บาทนะครับ1,050 บาทอีก340คือค่าของศักยภาพระดับสูงแล้วก็หีบ super epic ตัวตอบยากจังอะคือถ้ามันเป็นหีบของทองหรือได้เป็นของทองของตัวนี้เลยเนี่ยผมว่ามันโอเคนะ แต่พอเป็นหีบ super epic เนี่ยมันตอบยากนะเพราะว่าอัปเดตรอบนี้มาเนี่ยมันดูพวกแปลนอะไรมันหาง่ายขึ้นกว่าเดิมไงก็เลยไม่รู้ความคุ้มค่าแต่มันได้แปลนเขียวแต่คือท้ายที่สุดอะมันคือได้เป็นคัมภีร์ศักยภาพธาตุลมเว้ยมัน fix ว่าใช้แค่ธาตุลมก็จะมีตัวนี้ข้าวลายกล้วยก้าใช่ไหมคาโมไมล์คาโมไมล์จะไม่ได้ใช้ขนาดนั้นแต่ก็มีนั่นแหละมีกล้วยมีตัวนี้ แล้วก็ข้าวลายอย่างนั้นเหรอ แต่ธาตุลมโอ้โหแต่ณตอนที่อัดคลิปนี้เนี่ย raid rank ธาตุเนี่ยมันยังไม่วนมาไอตัว raid แชมป์แต่ยังไง raid แชมป์มันวนมามันก็ล็อกธาตุลมอยู่แล้วแหละ มันก็ถ้าคุณของธาตุลมมันยังไม่แข็งมันก็โอเคของผมแข็งยังวะผมขอดูก่อน ผมขอดูคัมภีร์ก่อนผมดองมาเยอะโอ้โห <laughs> ผมมีเยอะขนาดนี้ <laughs> เพราะว่าผมไม่เคยทำตัวออฟธาตุลมไงเพราะว่าออฟที่มีอยู่มันเล่นมงกฎมันก็ happy อยู่แล้วมันประมาณอันดับ100กว่าภายในไม่เกิน top 300อยู่แล้วก็โอเคอยู่แล้ว ว่ะ <laughs> แพ็คน่าจะพิจารณาดูก่อนแล้วกันมีเวลาให้คิดกี่วันวะนะ เสียดายถ้าเป็นอาวุธอ่ะผมว่าผมจะกดนะถ้าเป็นอาวุธเฉพาะตัวเลยเพราะมีของแดงผมค่อนข้างลังเลแน่นอนมันดีหน่อยมันเลือกของแดงในอนาคตได้แต่ มันก็คาบเอาก็ได้ไหมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเขาไปตัดสินใจดูก่อนประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ